สวัสดีครับแอดมินและคุณผู้ฟังทุกท่าน หากจะให้ผมเล่าเรื่องผีที่น่าขนหัวลุกแบบสุดๆไปเลยสักเรื่องหนึ่ง ผมก็คงจะเลือกเรื่องที่เคยเจอมาเมื่อสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น มันเป็นตอนที่ผมเข้าป่าไปหาหน่อไม้กับลุงข้างบ้านกันสองคน และได้พบเจอเรื่องราวอันน่าสยดสยองขึ้นในป่าแห่งนั้น ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกเรื่องนี้มาเล่า ก็เพราะอยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคน ให้เห็นว่าการนินทาว่าร้ายคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เข้าท่าเอาเสียเลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่ง แม่ของผมเกิดล้มป่วยอยู่ที่บ้าน แล้วแกก็อยากกินหน่อไม้ โดยปกติแล้วถ้าแกอยากกินอะไร แกก็จะไปเสาะหามากินเองไม่เคยรบกวนผมเลยครับ เรื่องหุงหาอาหารนั้นเป็นหน้าที่ของแม่อยู่แล้ว ส่วนผมก็มีหน้าที่ออกไปทำงานหาเงินมาให้อย่างเดียว แต่เนื่องจากว่าเราอยู่กันสองคนแม่ลูกเท่านั้น เพราะพ่อผมเสียไปตั้งแต่ผมยังเด็ก เมื่อแม่ไม่สามารถออกไปหาซื้อข้าวของมาไว้ทำกับข้าวได้ หน้าที่นั้นจึงตกเป็นของผมแทน พอแกเอ่ยปากว่าอยากกินหน่อไม้ไร่ ผมก็ออกไปหาซื้อตามตลาดแถวบ้าน แต่วันนั้นไม่รู้เป็นอะไร ถามร้านไหนก็บอกว่าเพิ่งหมดไปก่อนหน้าไม่นานนี้เอง ผมจึงซื้อหน่อไม้อย่างอื่นไปให้แทน แต่แม่ผมนี่ก็จริงๆเลยครับ ถ้าไม่ใช่หน่อไม้ไร่แกก็ไม่กินอีก ตามใจคนป่วยหน่อยสิ แกพูดอย่างนี้ครับ แล้วก็บอกว่าลุงเสริมที่อยู่ข้างบ้านจะออกไปหาหน่อไม้ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็ตรงกับวันหยุดของผมพอดี แม่เลยบอกให้ผมไปกับลุงเสริม ในช่วงสายๆของวันต่อมา ผมก็ตามลุงเสริมเข้าไปหาหน่อไม้ในป่า ลุงเสริมคนนี้แกอยู่ข้างบ้านของผมเองครับ ตอนนั้นแกอายุเกือบจะ60แล้วแต่ก็ยังแข็งแรงดี นิสัยเด่นอย่างหนึ่งของแก คือแกเป็นคนที่พูดจาได้แบบน้ำไหลไฟดับเลยทีเดียว แต่แกอยู่ตัวคนเดียวเนื่องจากเมียได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ส่วนลูกชายคนเดียวก็ไปทำงานที่กรุงเทพ ลุงเสริมแกเป็นคนหากินเก่งอยู่แล้วด้วย ซึ่งการไปหาหน่อไม้ในครั้งนี้ ก็มั่นใจได้ว่าจะไม่เสียเที่ยวเปล่าแน่ๆป่าที่หมู่บ้านของผมนั้น มันเป็นเขาหลายๆลูกอยู่ติดกับชายแดนพม่า เป็นป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าหลายชนิด ซึ่งก็มีหมูป่าและกวางด้วย ผักป่าก็ขึ้นรกเต็มไปหมด ใครอยากได้เท่าไหร่ก็มาเก็บไปกินได้ แต่อย่างว่าแหละครับ เนื่องจากมันเป็นป่ารกทึบ จึงไม่ค่อยมีชาวบ้านคนไหนขยันเข้าไปเก็บกินกันเท่าไหร่ จะมีก็แต่ช่วงหน้าหน่อไม้นี่แหละที่ชาวบ้านมักจะเข้าไปเก็บหน่อไม้กัน เมื่อเราทั้งสองคนเดินทางไปถึงปากทางเข้าป่า ลุงเสริมบอกให้ผมยกมือขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนที่จะล่วงล้ำเข้าไปในป่าแห่งนั้น ระหว่างนั้น ลุงเสริมพูดถึงที่มาที่ไปของการที่ต้องยกมือไหว้ ผมยอมรับนะครับ ว่าผมไม่ได้สนใจจะฟังเลย ผมรีบยกมือไหว้และเดินนำหน้าลุงเสริมเข้าป่าไปทันที เราทั้งสองคนเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ซึ่งโดยปกติบรรยากาศของป่านั้นก็เย็นอยู่แล้ว แต่วันนั้นฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกด้วย เลยทำให้บรรยากาศมันเย็นยะเยือกขึ้นมาและดูวังเวงแปลกๆผมเดินตามหลังลุงเสริมไป ขณะที่แกก็เอากิ่งไม้ปัดหญ้าให้แหวกไปตามทางเดินแคบๆและพูดแพร่มอะไรของแกไปด้วย แต่อยู่ๆแกก็หยุดมองซ้ายมองขวาไปทางกอไผ่ ผมจึงถามแกว่ามีเรื่องอะไร ลุงเสริมบอกว่าที่ตรงนี้ มีร่องรอยชาวบ้านมาเอาหน่อไม้ไปแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นคนคนนั้น มันคงไม่เหลือให้เราสองคนหรอก พวกเราจึงต้องเดินลึกเข้าไปในป่าอีกหน่อย ผมก็ถามลุงเสริมว่าคนที่ว่านั้นเป็นใคร แต่ลุงเสริมก็เล่นตัวไม่ยอมบอกผม แกก้าวเท้าเดินนำหน้าผมไปต่อ และแน่นอนครับ ว่าแกก็เล่าเรื่องอะไรของแกไปเรื่อยเปื่อย ผมก็ทำทีเป็นหูทวนลม หันหน้าดูต้นไม้ตามข้างทางอย่างเดียว จนหูไปสะดุดกับเรื่องที่แกพูดถึงสัตว์ในป่า แกบอกว่าเวลาเดินก็ระวังหัวให้ดีๆ อาจจะเดินชนรังต่อตามกิ่งไม้ได้ เพราะเคยมีชาวบ้านโดนตัวต่อต่อยตายอยู่ในป่าแห่งนี้มาหลายคนแล้ว แกยังบอกอีกนะครับ ว่าเคยมีคนเห็นวิญญาณคนที่ตายนั้นเดินอยู่ในป่า ถ้าเกิดเจอใครเดินอยู่ก็อย่าเข้าไปทักสุ่มสี่สุ่มห้าล่ะ ซึ่งไอ้เรื่องทั้งหมดที่แกเล่ามานั้น ผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหน แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่าให้กันฟังในป่าแห่งนี้เลย แล้วไม่นานเราก็เดินไปถึงกอไผ่อีกจุดหนึ่ง กูว่าแล้วเป็นไอ้น้อยจริงๆด้วย มันชอบเอาแต่หน่อแล้วตัดโคนทิ้งแบบนี้แหละ ซึ่งไอ้น้อยที่ว่านี้ก็คือลุงน้อยคนในหมู่บ้านเรานี่แหละครับ พอรู้ดังนั้นผมก็ถามว่าจะเอายังไงต่อ ลุงเสริมก็บอกว่าหน่อไม้ชนิดอื่นมันก็พอมีเหลือให้เก็บ แต่ถ้าจะเอาหน่อไม้ไร่ เราต้องเดินลึกเข้าไปอีก และแน่นอนว่าผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว พอนึกถึงหน้าแม่ขึ้นมาก็จำเป็นต้องบอกให้ลุงเสริมเดินนำหน้าไปต่อเพื่อจะไปเอาหน่อไม้ไร่ คราวนี้ระหว่างทาง ลุงเสริมก็บ่นลุงน้อยขึ้นมาอย่างไม่สบอารมณ์ มึงไม่คิดจะเหลือให้คนอื่นกินบ้างเลยเหรอวะไอ้ห่าน้อย ผมเลยบอกลุงเสริมไป ว่าอาจมีคนอื่นมาเอาด้วยก็ได้ แต่ลุงเสริมก็บอกว่าไม่ใช่อย่างเด็ดขาด เพราะว่าลุงน้อยนั้น มักจะเข้าป่ามาเก็บผักและก็หาหน่อไม้ไปขายที่ตลาดด้วย ซึ่งพอแกมาแต่ละทีก็จะเอาไปทีละเยอะๆลุงน้อยนั้นเป็นคนหากินกับป่าได้อย่างชำนาญเลยทีเดียวครับ ไอ้นี่มันขี้โลภ ลุงเสริมพูดถึงลุงน้อยอย่างนั้น และนั่นเอง การที่ลุงน้อยมาตัดหน้าเราอย่างนี้ ทำให้ลุงเสริมเคืองมากๆแกจึงบ่นลุงน้อยไปตามทาง และระหว่างที่ผมทนฟังคำบ่นของลุงเสริมไปเรื่อยๆนั้น ก็รู้สึกว่ามีคนเดินตามหลังเรามาด้วย พอหันไปดูก็เห็นเป็นชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่ แต่มีต้นไม้บังจึงมองไม่ค่อยถนัดนัก เขาเดินตรงมาทางเรา แต่ก็หายไปตรงข้างหลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งครับ ผมบอกลุงเสริมว่ามีคนเดินตามเรามาด้วย ลุงเสริมเลยหันไปมองตามจุดที่ผมชี้แล้วพูดขึ้น เฮ้ย นั่นมันเหมือนไอ้น้อยเลยนี่หว่า แต่อย่าไปสนใจเลย ว่าแล้วแกก็ออกเดินต่อ ผมก็เดินตามแกไปอย่างงงๆว่าไหนว่าลุงน้อยเดินนำหน้าเราไปแล้วยังไงล่ะ และระหว่างทางนั่นเอง ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินฝ่าดงหญ้าดังตามหลังมา ซึ่งก็คงจะเป็นลุงน้อยนั่นแหละ ผมเลยหันไปดูทว่ากลับไม่เจอใครเลยครับ เห็นแต่รอยหญ้าถูกแหวกออกเหมือนมีคนเดินฝ่ามาเท่านั้น ก็บอกแล้วไง ว่าอย่าไปสนใจ ลุงเสริมหันมาย้ำกับผม แต่ยังไม่ทันที่ผมจะหายแปลกใจ ก็มีเสียงคนเอะอะดังขึ้นในป่าไม่ไกลจากเรา พร้อมกับเสียงพุ่มหญ้าสั่นไหว เหมือนกับว่าเขาคนนั้นกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่าง เราสองคนที่เห็นดังนั้น ก็รีบวิ่งไปทางต้นเสียงเพื่อจะเข้าไปช่วย แต่เมื่อเราเข้าใกล้มากขึ้น ผมกลับมองไม่เห็นตัวของคนคนนั้น มีแต่เสียงเอะอะของเขาและเสียงพุ่มหญ้าที่สั่นไหวเท่านั้น จนสุดท้ายเสียงนั่นก็หายเงียบไปเองเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ลุงเสริมกับผมจึงหยุดพักหายใจหายคอกันอยู่ที่ข้างลำห้วยพอดีแล้วมึงคิดว่าเมื่อกี้เป็นใครกันแน่วะ แต่ผมคิดว่าแกคงมีคำตอบในใจอยู่แล้ว จึงตอบไปว่าไม่รู้ ก่อนที่แกจะบ่นพึมพำว่าคงเป็นลุงน้อยละมั้ง ไม่งั้นก็คงเป็นคนอื่น ผมแวะลงไปตักน้ำจากลำห้วยขึ้นมานั่งดื่มไปหลายอึก ก่อนที่ไม่นานฝนจะเริ่มตกลงมา พวกเราโชคดีมากครับ เพราะตรงที่เรานั่งพักกันนั้น มีต้นไม้ขึ้นสูงทึบไปหมด เราจึงแทบไม่โดนฝนกันเลย เฮ้อ วันนี้มันวันซวยอะไรนักหนาวะ คงจะไม่ได้หน่อไม้แล้วละมั้ง อีกไกลไหมล่ะลุง ก็ข้างหน้านี้แหละ รอฝนหยุดก่อนแล้วค่อยไป แล้วผมก็ดูนาฬิกาข้อมือซึ่งเป็นเวลาเกือบจะเที่ยงวันแล้ว แต่ทว่าบรรยากาศในป่ากลับมืดสลัวเหมือนตอนหัวค่ำเสียงฝนตกใส่ใบไม้ดังเปาะแปะไปทั่วป่า เราสองคนนั่งเงียบใส่กัน มันเป็นช่วงเวลาที่ลุงเสริมไม่ปริปากพูดอะไรสักคำแล้วสายตาผมก็เหลือบไปเห็นน้ำในลำห้วย จากที่เคยใสๆก่อนหน้านี้ ก็เริ่มมีน้ำสีดำๆเหมือนกับน้ำเลือดไหลลงมาด้วย ซึ่งกลิ่นมันก็เหม็นมากๆด้วยครับ จนผมต้องบอกกับลุงเสริม จากนั้นลุงเสริมก็บอกว่าตรงข้างบน อาจมีสัตว์ตายอยู่ใกล้ๆลำห้วยก็ได้ เลือดมันเลยไหลลงห้วยมา ผมมองค้างอยู่ที่ลำห้วยสักครู่ ก่อนที่ต่อมาจะมีเสียงคนเอะอะดังขึ้นเหมือนก่อนหน้านี้ ผมเผลอผุดลุกขึ้นทันทีเลยครับ แต่ก็โดนลุงเสริมคว้าแขนไว้ แกส่ายหน้าบอกว่าอย่าไปจะดีกว่า เสียงคนนั้นวิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างหน้าไม่ไกล ซึ่งมันก็เป็นบริเวณที่ลุงเสริมบอกว่ามีหน่อไม้ไร่นั่นแหละ แต่ว่าลุงเสริมกลับนิ่งดูท่าทีไปก่อน แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงอันคุ้นหูเอะอะดังขึ้น ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยเจ็บเว้ย เราจำได้ทันทีว่านั่นคือเสียงของลุงน้อยครับ ลุงเสริมจึงผุดลุกขึ้นแต่ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งอย่างรอบคอบ สุดท้ายแกก็วิ่งตรงไปทางนั้น ผมจึงรีบวิ่งตามหลังแกไป เมื่อเราวิ่งเข้าไปใกล้เรื่อยๆ ผมก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วก็มองเห็นลุงน้อยวิ่งเอามือปัดอากาศบนหัวไปมาเหมือนโดนตัวอะไรวิ่งไล่อยู่ที่หัว เราแหวกพงหญ้าออกไปหาแก แต่แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อแกหายตัวไปแล้ว และสิ่งที่ทำให้ผมช็อกไปเลย ก็คือมีศพคนนอนอยู่ข้างกอไผ่ ในสภาพที่บวมอืดและเขียวคล้ำไปหมด เหมือนตายมาแล้วหลายวัน ไอ้น้อย นี่คือคำแรกที่หลุดออกมาจากปากลุงเสริมครับ ซึ่งแกก็ตกใจไม่แพ้กัน ศพของลุงน้อยนอนอยู่ข้างลำห้วยอีกที จากตัวศพที่โดนฝนตกใส่ จนน้ำเลือดน้ำหนองไหลลงห้วยไปเป็นทาง เล่นเอาผมแทบอ้วกออกมา เพราะน้ำห้วยที่เพิ่งตักกินไปก่อนหน้านี้นั่นเอง นอกจากนี้ ใบหน้าของศพก็ปูดโปนเหมือนโดนตัวอะไรสักอย่างต่อย พอดูรอบๆก็พบรังตัวต่อตกอยู่ไม่ไกลจากศพจริงๆด้วย ทั้งหมดจึงบอกได้ ว่าลุงน้อยถูกต่อต่อยจนเสียชีวิตนั่นเองครับ จากนั้นเราก็รีบเดินออกมาจากป่าเพื่อจะไปแจ้งตำรวจให้ทราบ ทว่าระหว่างทางยังไม่ไหวที่ลุงเสริมจะสะบัดไปตามทาง ไอ้ห่าน้อย ตายแล้วยังลำบากกูต้องไปแจ้งตำรวจให้อีก หน่อไม้กูก็ยังไม่ได้ แกบ่นอย่างนี้ไปตามทาง และระหว่างทางแกก็หยุดชะงัก หันมาถามผมว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรไหม ซึ่งก็แน่นอนครับ ว่าผมได้กลิ่นมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็คิดมาตลอดว่ากลิ่นศพมันน่าจะติดตัวมา แต่เมื่อลุงเสริมถามอย่างนี้ ผมเลยลองดมเสื้อของตัวเอง ซึ่งลุงเสริมก็ทำตาม จากนั้นเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าคงจะไม่ใช่กลิ่นที่ตัวเราแล้ว แล้วจู่ๆก็มีเสียงพุ่มหญ้าดังแสกสากตามมาจากทางด้านหลัง เมื่อเราหันไปมองพร้อมกัน ก็เห็นว่าเป็นลุงน้อยเดินตามหลังมาด้วย และเดินมาในสภาพศพอันน่าสยดสยองอย่างนั้นเลยครับ เท่านั้นแหละครับ ผมกับลุงเสริมก็ออกวิ่งทันทีโดยไม่ต้องให้สัญญากันสักคำเมื่อเราพ้นออกมาจากป่าแล้ว ก็ได้ไปแจ้งตำรวจที่ป้อมหน้าหมู่บ้าน ซึ่งผมก็คิดนะครับ ว่าถ้าลุงเสริมไม่ก่นด่าลุงน้อยมาตามทาง เราก็อาจจะไม่โดนผีไล่ออกมาจากป่าอย่างนี้หรอก จากนั้นตำรวจก็พาผมกับลุงเสริมเข้าไปในป่าอีกครั้ง และมีกู้ภัยตามไปเก็บศพด้วย และตอนที่เข้าไปรอบสองนี่แหละ ทางตำรวจและกู้ภัยก็จัดการเก็บศพไป ส่วนลุงเสริมก็ไปนั่งเก็บหน่อไม้ไร่อยู่ข้างๆอย่างหน้าตาเฉย ฝ่ายผมเองได้หมดอารมณ์ที่จะเก็บหน่อไม้ไปโดยปริยายแล้ว และถึงแม้จะเก็บหน่อไม้ไร่ไปได้ ผมก็ไม่อยากกินอยู่ดีครับ หลังจากที่ศพของลุงน้อยถูกนำออกมาจากป่าเรียบร้อย ผมก็กลับบ้านไปบอกแม่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง แล้วแม่ก็บอกว่าไม่กินหน่อไม้แล้วก็ได้ ให้ไปซื้ออย่างอื่นมากินแทนก็แล้วกัน สวัสดีครับ